สเปคที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยก็คือเป็นรุ่น Influ
ครับ
หกเจ็ด ชักเจ็ด
ใช่ครับผม รุ่น
สำหรับคันนี้ใช่ปะ
ขับคันนี้ครับ
นี่คือตัวแข่งเลย
คันแข่งเครื่องแข่งเลยครับผม ใช่มันจะหมดแบบหมดความฟิตไง
อ่า
มันต้องฟิตฟิตไปไปสดในสนามก็พออะไรประมาณนี้ครับ ฟิตความสดไว้เสิร์ฟป๋าบอลอย่างเดียว
โอ้โห
ได้อยู่นะครับ คือในประสบการณ์แบบ feel feeling มือใหม่ครับ ก็ถือว่าได้อยู่แต่ผมก็ยังกล้าๆกลัวๆแต่ก็จะขับให้เต็มที่ครับผมเพราะว่าฝีมือผมมันจะดีเหมือนในโซเชียลหรือเปล่า ก็รอติดตามดูกันแล้วกันนะครับ ในสนามอะไรเกิดขึ้นได้ครับผม
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกู
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะสำหรับแฟนเพจทุกคนนะแล้วก็วันนี้เปิดหัวสำหรับปีนี้ครับนักแข่งอินฟลูเอนเซอร์ในรายการ
ครับ
เอ จี โอ Superfast สองพันยี่สิบห้า
สวัสดีครับผมบ่าวอาร์มครับเหมือนเดิม
เนี่ย อันนี้นำแบบเวอร์ชันเต็มแบบ action เราหน่อยเลยได้ไหมแบบว่า เอฟซี
ได้เลย
จะได้จดจำ
สวัสดีครับผมบ่าวอาร์ม ตอกสดนะครับทุกคนอ่ะวันนี้ครับลุงเอ็กซ์ลุงมาทำอะไรที่นี่ครับ
เออลุงมาทำอะไรไม่ไม่มาความสัมภาษณ์มั้ง
อ๋อโอเคครับผมจัดไปฮะ
ไม่มาได้ยังไงครับจริงๆเนี่ยนัดกันตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว
ใช่ครับผมผม
แต่ว่าในความพร้อมเรื่องการเตรียมรถเตรียมอะไรวันนี้ก็จะต้องมาอัปอัปเดตให้กับน้องๆเพราะเหลือแค่หนึ่งอาทิตย์สุดท้ายก่อนทำการแข่งขันแล้ว
ใช่ครับก็รอรถมานี่แหละลุงมันก็มาปุ๊บผมก็บอกลุงมาปั๊บเลย
อ่า
มันสดจีเลยอะ
ในรุ่นที่ลงทำการแข่งขันของเราคือรุ่นอะไรฮะสำหรับคันนี้ใช่ปะ
รุ่น ขับคันนี้ครับ
นี่คือตัวแข่งเลย
คันแข่งเครื่องแข่งเลยครับผม
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โหประสบการณ์มันโชกโชนเลยนะลุงคันนี้ตั้งแต่สนามคลองห้าปีที่แล้ว
อ่ะ ที่แข่งกันกับป่าบอล
ป๋าบอลใช่ครับ
อ่า
ตอนนี้ก็ฟิตมาใหม่แบบสดๆเลย
ครับ
ขับได้สี่ครั้ง
ฮะสี่ครั้ง
สี่ครั้งคือติดเครื่องสีทั้งหมดสี่ครั้ง
ทำไมติดน้อยจัง
ฟิตความสดไว้เสิร์ฟป๋าบอลอย่างเดียว
โอ้โหก็อ๋อถ้าติดมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะหลวมก่อนมันจะอะไรเงี้ยเหรอ
มัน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 จะ ใช่มันจะหมดแบบหมดความฟิตไง
อ่า
มันต้องฟิตฟิตไปไปสดในสนามก็พออะไรประมาณนี้ครับ
สเปคที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยก็คือเป็นรุ่น Influ
ครับ
หกเจ็ด ชักเจ็ด
ใช่ครับผม
กล่องอาทกะ
ฝาอาตกะเช่นเคยครับผม
ฝาอาทกะ แข็ง
แข้ง เอส เค เอส ตามกติกาทุกอย่างครับผมก็นั่นแหละ
โมดิฟายตกแต่งมายังไงบ้างจากที่ไหนอะไรยังไงเราทางนู้นเขามีพี่บอมดูแล
อุ้ยผมไม่หวั่นแล้วรอบเนี้ย
ทาง อ่า
เพราะว่าสายงานเดียวกัน
เอาละ
ใช่ครับสายงานเดียวกันก็เป็นช่างแจ็คอ่างทองนะครับเป็นคนทำเครื่องนี้ขึ้นมานะครับแกก็รู้จักกับช่างบอมอะไรเงี้ยก็อยู่ในวงของเขาอะไรมาเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ก็เวรกันกับป๋าบอลนั่นแหละครับก็คือคือเอาตรงๆกับผมอยากขับกับป๋าบอลมากเลยตอนเนี้ย
เอาอย่างนั้นเลยอันนี้จะจะไฟกันแบบ
ใช่ คือน้องๆหลายคน เอฟ ซี หลายคนก็อยากเห็นว่าป่าผมกับป่าวันขับเองไงเพราะว่ารอบที่แล้วเป็นตัวขับตัวขี่ขับให้ใช่เขาเลยอยากเห็นว่าป่าวันกับผมขับไหวหรือเปล่าในเวทหกเจ็ดชักเจ็ดอะไรประมาณเนี้ย
เป็นตัวขี่ อือหือ
ก็มีหลายคนนะที่ลงแข่งอ่ะคือมันก็แบบมันก็หวั่นๆอยู่นะลุงผมหน้าใหม่ในวงการด้วยเลย
ครับ
ประสบการณ์ยังน้อยก็ถือว่าอยากเจอคนเดียวแหละที่ผมอยากแก้มือเลย
จะมีอะไรจะฝากถึงป่าบอลไหมฮะ
มีครับ
เอาเลยฮะ
รีบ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 มาซ้อมเลยพี่บอลคุณยังไม่จับรถเลยเนี่ยรถคุณเนี่ยรถคุณอยู่กับช่างบอมเนี่ยฝุ่นขึ้นแล้วมั้งมาจับหน่อยคันลงคันเร่งอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่ เอ่อเช็คคันเร่งหน่อยเหรอ
เนี่ย คันเร่งค้างไว้หมดแล้วมั้ง
โช้คดีแบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
จริงๆนี่ก็มีมีนัดวันนี้มีนัดบ่าวอาร์มแล้วก็มีนัดป่าบอลต่อ
ใช่เหรอลุง
อ่ามีอะไรจะฝากบอกอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ถ้าในบรรดานักแข่งอินฟูตอนนี้ซึ่งจริงๆก็มีการลงแข่งขัน
ใช่เยอะมาก
หลายคนเนี่ยสมัครแล้วก็ยังไม่ได้มีการจับรางวัลก็เอ้ยจับฉลากก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเจอใคร
ผมไม่รู้อะแต่ว่าดวงผมอยากเจอกับพี่บอลคนเดียวเลยแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยผมอยาก
แล้วยังไงต่อ
ผมอยากเจอม่วงรังสิตอย่างเดียวเลยคันเดียวเลยที่ผมอยากขับด้วยเพราะว่าปกติแล้วผมไม่ได้ใช้ body นี้
ครับ
ผมเป็น ร้อยยี่สิบห้า อาร์แต่ผมยอมลดสเปคลงมาเพื่อให้มาตรฐานทางการป่าบอลก็คือบังลม
อืม เรียกว่า body รถเหมือนกัน
ใช่ก็คือกลัว เอฟ ซี บางคนแบบเอ้ยคุณ body รถคุณเบากว่าบังลมมันหนักอะไรเงี้ยผมเลยตัดปัญหาไปหาซื้อบังลมมาคันละสี่ห้าหมื่นเพื่อมาแข่งกับคุณ
เรียกว่าให้มีความเสมอภาคที่สุด
ใช่เสมอภาคกันที่สุดคือก็เนี่ยแข็งตัวเดียวกันฝาตัวเดียวกันกล่องเดียวกันอะไรก็เหมือนกันหมดทีนี้เลยก็การขับขี่ละ ใช่
แล้วเราเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ซ้อมมาแล้วครับสองครั้งในสนามก็ถือว่าได้อยู่นะครับคือในประสบการณ์แบบ feel feeling มือใหม่ครับก็ถือว่าได้อยู่แต่ผมก็ยังกล้าๆกลัวๆแต่ก็จะขับให้เต็มที่ครับผมเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนเขาอยากดูอยากเห็นผมขับไงเพราะว่าผมทำคลิปขิงบนโซเชียลเยอะ
อ่ะ
ว่าฝีมือผมมันจะดีเหมือนในโซเชียลหรือเปล่าก็รอติดตามดูกันแล้วกันนะครับในสนามอะไรเกิดขึ้นได้ครับผม
เขาบอกว่า เอฟ ซี เนี่ยเห็นคอมเมนต์เลยว่าเฮ้ยบ่าวอาร์มก็ซุ่มป๋าบอลก็ซุ่ม
ใช่
ก็คือจริงๆคลิปซ้อมมีน้อยมาก
น้อยมากก็คือ
มีอยู่สองอย่างนะ
ใช่
หนึ่งคือเก่งมากแล้ว <laughs> สองคือไม่มีเวลา เป็นอย่างไร
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าก็ถือว่าได้ขับนะเพราะว่าคันนี้สตาร์ททุกวันแต่เอาความเป็นจริงคือได้ขับอ่ะสี่ครั้ง แต่สตาร์ทสามวันสตาร์ททีเพื่อไม่ให้มันดูเก่าจนเกินไปอะไรเงี้ยให้มันทำงานบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับขอถาม บ่าวอาร์มหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เรียกว่ามาอยู่ในสายรถแว้น หลายสายรถซิ่งเนี่ยถึงไม่ไม่น่าจะถึงปี
ครับ
ครึ่งปี
ผมอยู่มานานแล้วลุงแต่ผมไม่เคยทำคลิปไปแว้น
หมายถึงว่าเอามาทำรถมาขี่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ทำ ทำรถผมทำนานแล้วนะลุงแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับว่าทำลูกโตมาก
อ่ะ ครับ
สเต็ปเดิมแคม
เมื่อก่อนนี้เป็นเดิมแคม
ใช่แคมท่อสเตอร์สเต็ปยอดฮิตก็ทำอยู่ก็คือแม่ไม่ให้ขับเร็วอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แต่เรื่องด้วยที่เราไม่มีงบไปทำขนาดนั้น
ครับ
ใช่ก็เลยทำขิงกับเพื่อนในกลุ่มอะไรประมาณเนี้ย
แล้วพอมาเรียกว่า ช่วงที่มาทำรถจริงๆจังๆซื้อรถแต่งแล้วก็ทำ ออกวิ่งจนมี เรียกว่ามีป๋าบอลเป็นคู่ที่เรียกว่าเป็นคู่ขิงคู่เปรียบเทียบกันเนี่ย
ใช่ก็คือ
ประมาณเท่าไหร่ละ
เอาจริงก็
กี่เดือน
ไม่ถึงครึ่งปีนะลุง
ครับ
ใช่เพราะว่าตอนแรกผมจะเลิกทำไปแล้วรถน่ะแต่ป๋าบอลแกดันซื้อรถมาขิงต่อผมไงผมมันยอมไม่ได้อยู่แล้ว
อืม โอ้โห
ก็เลยจัดต่อเลยครับทีนี้มันมันเริ่มบานปลายไปเรื่อยแล้วก็ลงแข่งอะไรมันจบๆไปเลยอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศที่แบบว่าการทำรถจริงๆในใน ตอนนี้เรียกว่าจริงจัง
ใช่ผมก็จริงจังส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นความฝันด้วยลุง
ครับ
ของเด็กคนหนึ่งที่อยากทำรถแต่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยสานฝันตรงนั้นซึ่งผมยอมหมดตัวเพราะรถก็ผมทำมาแล้วนะตอนนี้เลย
ใช้ใช้คำว่า
<laughs> อุ้ยลุงเงินเก็บผมหมดเลยนะ
ล่ะ
ผมมาทำคันนี้
โหแต่เท่าที่ดูติดตามใน story นี่ตอนนี้มีเว็บกี่คันแล้ว
ตอนนี้ไม่รวมคันที่ขายนะผมมีอยู่สองคันอยู่ในครอบครองอยู่แต่คันที่ขายไปแล้วก็คือ
อืม ครับ ก็คือคันนี้คันอินฟูนี้
คันนี้แล้วก็มีรถอีกคันนึงเป็นรถเจเปียวรถอวตารแคะ
อ่า
เว็บแคะเว็บแคะเรียกว่าเว็บแคะแล้วกันไม่ใช่อวตารหรอกเว็บแคะ
ใครที่เป็น เอฟ ซี บ่าวอาร์มก็เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่ง
ครับ
อี พี แล้วสำหรับอวตารแค่สี่ห้าศูนย์
ใช่สี่ห้าหกลุง
สี่ห้าหกเอาสี่ห้าหกแล้ว
ครับ มันชักยาวมันชักยาว
เอาชักยาวเอาชักหลุดสเปคมานิดนึง
ใช่ครับชักยาว
เออ เรียกว่าเทหน้าตักเพื่อที่จะทำรถออกมาให้ เอฟ ซี
ก็คือไม่อยากให้ เอฟ ซี ผิดหวังไงว่าคุณทำมาขนาดนี้แล้วคุณจะมาเหยียบแย้ได้ไงในเมื่อคุณเข้ามาในวงการนี้แล้วก็คือไปให้สุดแล้วก็หยุดที่
ติดตาม
หมด <laughs> ไปให้สุดอยู่ที่หมดก็คือไม่หมดก็เติมตลอด
โอ้ อ่า
ประกาศมาแล้วครับ
นี่ฮะ โอ้โห อันนี้สิบหกนาทีที่ผ่านมาก่อนทำการ
จับฉลากคืนนี้
จับฉลากคืนนี้นะครับสำหรับ ใครตกหล่นนะครับความเร้าใจในรุ่นเจ้าปัญหาใช่รุ่นเจ้าปัญหาจากรุ่นอินฟลูเอนเซอร์เป็นรุ่นเจ้าปัญหานะครับผมขอแยกสายไว้ให้แล้วนะครับตามความเหมาะสมนะครับค่อยเอาหัวสองสายมาเจอกันครับฟังไปพร้อมกันเลยนะ
อ่าครับผมผมไม่อ่านแล้วผมให้ลุง
โอเค
อธิบายเลย
สาย A นะครับเสี่ยยูแปดริ้วนะครับใบช่างหมิงนะครับสองนะครับเมลายรัชดาบอมลังสิตนะครับสามบังลิกเนื้อสดเตบันสวนครับสี่เลเก้อ่างทองโต๊ดวาซาบิครับห้าจ็อบมนตรีดีเซลหกสพสมุทรปราการบายก๊อตนครสวรรค์ครับเจ็ดช่างตู่คลองแพนะครับแปดสจนัมเบอร์วันนะครับเก้านครบอมลังสิตนะครับสิบโตยตาคีบายมอสชัยนาทนะครับสิบเอ็ดนะครับตั้มบางพี เอส เค เอส โอ้โห
โอ้ย อันนี้ที่ตั้มลงเลย
นี่ระดับแชมป์ประเทศไทยเลยนะ โอ้โห
โอ้โห
คนสุดท้ายสำหรับสาย A นะครับเป็นเบิ้มแพรรี่บายสิงห์ช็อปนะครับนี่สาย A นะอะไรชื่อสาย A นี่คือโหดไหมโหดไหม
มีแต่ตึงๆนะ มันมันโหดตั้งแต่หัวแล้ว มันโหดตั้งแต่คนหัวแล้ว
เปิดหัวมาเสียยูนะถ้าให้เลือกในสาย A เนี่ยสามคนที่ไม่อยากเจอ ที่ไม่อยากเจอนะ
สามคนนะ
ไล่แบบสั้นๆเสียยู เมลายบังลิกเลเก้อ่างทองจอบมนตรีสพสมุทรปราการณตู่คลองแพสจนววันนคราวโตยตาคีตั้มบางพีและเบิ้ม แพรรี่
ไม่อยากเจอเลยก็คือคนแรกนะครับผมว่าบังลิก
บังลิกเนื้อสดอ่าเอาสองก่อนเดี๋ยวค่อยเพราะว่าอะไร
ว่า สองก็เสียยูนะครับ
สี่ยูแปดริ้วสาม
สามเอางี้นักเขา
นักเขา
ว่าแกขับโหดสุดละเครื่องระเบิดไม่รู้กี่คันแล้วเห็นแกขับอะ
อ่า ไอ้จริงๆเจอแกแหละเพราะว่า
ขับโคตรโหด
แกชอบพัง
พังคือโสพังเลย
รถพังตลอดเลยแกเลย
ขับโหดจัด
โดนตลอด อาเสียยูทำไมไม่อยากเจอ
ผมว่ามองมองในประสบการณ์นะผมรู้จักแกก็คือแกขับรถเบนซ์อยู่แล้ว
ครับ อืม
ใช่ก็คือเป็นผู้นำเทรนเลยก็ว่าได้นะ ใช่ครับสำหรับเสี่ยยูแหละก็คือเห็นการขับแล้วเอาเรื่องครับผมก็ไม่น่าจะไหวกับแก
ครับ ครับ อืมบังลิกบังลิกเนื้อสด
ใช่ ไม่ต้องพูดถึงหรอกมั้งลุงคนนี้ผมว่าเดือดจริงๆคนนี้คือสด
ซ้อมก็โหดสถิติดีมาก
ก็อย่างที่เขาคอนเซปต์เขาคือสดทุกเกียร์ก็สดจริงๆทุกเกียร์เลยบางนิก
แต่นักเขาเนี่ยนักเขาเนี่ยอันนี้ผมถามจริงๆนะทำไมถึงเลือกนักเขา
นักเขาผม
ที่ไม่อยากเจอนักเขาเพราะว่า
ขับโหดนะเพราะเผื่อแบบบางทีบางครั้งอะดวงเราอาจจะไม่ดีหรือดวงแกดีอย่างเงี้ยถ้าแกขับผมว่าไงผมก็โดนแกอยู่แล้วแหละ
อืม
ถ้าแกไม่เกิดว่าอุบัติเหตุบุ๊กมับไปเงี้ยผมก็
<laughs> แกน่าจะบุ๊ก
ได้อยู่ ถ้าบุ๊กนี่คือ
<laughs> สถิตินะเขาคือทั้งบอมบอกว่าขี่สี่ลูกพังสี่ลูก
โอ้โห
<laughs>
ไม่ต่างจากผมเลยลุงผมขี่ที่ลูกก็พังเหมือนกันอะแต่ก็แล้วแต่ดวงอะ
แล้วตอนนี้นี่นะเขายังไม่ซ้อมไปถึงพันเมตรเลยนะเท่าที่ผมทราบสถิติมาที่คุยกับเขานะ เรียกว่าอันนี้เป็นสาย A คัดมาแล้วสามคนมาดูสาย B กันบ้างสาย B เนี่ย รายชื่อลำดับหนึ่งนะครับเบนซ์ณัฐนนท์นะครับบายหมิงแปดริ้วสองเติ้ลออปชั่นบางแสนนะครับบายหมิงแปดริ้วเหมือนกันสามทีมงานบ้านบูฝ้ายแมวเป้าตั้มหำตงช่างกรหนึ่งหกแปดช็อป สี่ป่าบอลช่างบอมลังสิตห้าบ่าวอาร์มตอกสดช่างแจ็คอ่างทองหกเบสิตแกไม่รอดแน่ทำเองแข่งเองนักเลงพอ
เป็นสุดๆนะ
<laughs> แหม เจ็ดดอนนี่อาร์มี่ แปดน้ำสามเกียร์สจร้อยเก้า เก้าไอทิวธนาทิพย์นะครับสิบน้อยสำเพ็งเฟิร์สเวย์และสิบเอ็ด เอ็ม เอกชาติครับ
ก็คือในใน
อีกสิบเอ็ดรายชื่อสาย บี
ในกลุ่มสายบีเราเจอกันเองใช่ปะถือว่าข้ามมาเจอ
เจอกันเองก่อนแล้วก็เอาหัว แล้วค่อยเอาหัวมาไฟกัน แสดงว่าในสาย A ก็ต้องมีมีหมายเลขหนึ่งแล้วก็สาย B หมายเลขหนึ่งมาเจอกัน
หืมก็คือจับโหดกับโหดมาเจอกันเลย
สาย B ที่เราอยู่เนี่ยอะ
ครับ
เราอีกรายชื่ออีกรอบหนึ่งไหม
ผมผมรู้เลยใคร
เอาใครที่ไม่อยากเจอ เอาใครที่ไม่อยากเจอแล้วก็ใครที่อยากเจอ
ที่ไม่อยาก ลุงมันพูดได้เหรอลุง
เออ
มีคนเดียวที่ผมไม่อยากเจอ
อ่า
พี่เอ็มเอกชาติ
พี เอ็ม เอกชาติหนึ่งแล้ว
แล้วก็
ทำไมถึงไม่อยากเจอพี เอ็ม เอกชาติ
วีแกก็อยู่ในวงการนานแล้วนะพี่เอ็มเอกชาตินะ
นะ คนนี้ฝีไม้ลายมือนี่หน้ายงหน้ายาวก็
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลยคนนี้ก็
อ่า
สุดอยู่แล้วครับอยู่กับฝั่งจันทบุรีมันตึงอยู่แล้วไง
ครับ
ใช่แล้วก็ไม่มีใครน่ากลัวหรอกมั้ง
ไอ้ที่เหลือได้หมดเลยใช่ไหม
ผมขอดูอีกรอบนึงได้ไหม
เบสิกไบค์นี่แกไม่รอดแน่
ใช่ผม ผมอยากเจอแกมากเลย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลยชื่ออยากเจอแล้วกันเอา
ทุกสนามไม่ต้องถาม We are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We are killing this shit King Brad We are killing this shit King Brad We are killing this shit.